แรงงานไทย 5,000 คนยังไม่ปลอดภัย อยู่ในแคมป์ที่เป็นพื้นที่เสี่ยง นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เผยถึงสถานการณ์แรงงานไทยในอิสราเอล ตอนนี้ยังมีแรงงานไทยกว่า 5,000 คนอยู่ในแคมป์ในพื้นที่เสี่ยง เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมประสงค์รณนันท์ ชั้น 5 อาคารกระทรวงแรงงาน นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุม การติดตามสถานการณ์ การให้ความช่วยเหลือและดูแลแรงงานไทยที่อยู่ในประเทศอิสราเอล ในช่วงภาวะสงคราม ระหว่างที่นายกิตธนารายงานสถานการณ์ในอิสราเอล ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ได้เกิดเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นในระหว่างการประชุม ซึ่งนายกิตธนาแจ้งกับที่ประชุมว่าเป็นเสียงแจ้งเตือนว่าขณะนี้มีเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้น นายพิพัฒน์ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมว่าแรงงานไทย 8 รายที่ได้รับบาดเจ็บ ส่งตัวถึงโรงพยาบาลแล้ว ส่วนคนที่บาดเจ็บไม่มากส่วนใหญ่ส่งตัวอยู่ในแคมป์ แรงงานแล้ว ขณะที่แรงงานไทย 11 คนที่ถูกจับเป็นตัวประกัน ได้มีการประสานงานกับสถานทูตไทยในอิสราเอล เพื่อให้การช่วยเหลือ ดังนั้นแรงงานไทยทั้ง 19 ราย เจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานได้พบครอบครัวและญาติเพื่อแจ้งข้อมูลให้ทราบแล้ว นายพิพัฒน์กล่าวว่าได้ประสาน 12 บริษัทนายหน้าจัดหางาน เพื่อประสานงานใกล้ชิด แรงงานไทยทั้งหมด 29,900 คนอยู่ในแคมป์คนงานที่ปลอดภัยแล้ว ที่กระจายตัวอยู่ทั้งประเทศ แต่ยังมีบางส่วนที่อยู่ในแคมป์คนงานที่เป็นพื้นที่เสี่ยง 5,000 คน ย้ำว่าดูแลแรงงานไทยทั้งถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมายเต็มที่ 100% เมื่อถามว่าจะมีแผนเยียวยาสำหรับผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตอย่างไร นายพิพัฒน์กล่าวว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานได้ไปเยี่ยมครอบครัวและญาติของแรงงานไทยทั้ง 8 คนแล้ว ในส่วนการเยียวยาลักษณะใดต้องดูว่าแรงงานไทยอยู่ในประกันตนหรือไม่ มอบหมายให้กรมจัดหางานและปลัดกระทรวงแรงงานหามาตรการเยียวยาเบื้องต้น รวมทั้งรอข้อมูลอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลอิสราเอล จะได้เงินเยียวยาเท่าไหร่ เมื่อถามถึงแรงงานไทยทั้ง 11 คนที่ถูกจับเป็นตัวประกัน นายพิพัฒน์กล่าวว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานได้ลงไปให้กำลังใจครอบครัวและญาติแล้ว แต่ยังไม่ทราบว่าถูกจับไว้ที่ไหนอย่างไร ยังมีและไม่มีคนแจ้งอยากกลับประเทศไทย แต่มีผู้แจ้งความจำนงขอทำงานในอิสราเอลที่เดิม หากมีความจำเป็นต้องเดินทางกลับก็ยืนยันว่ากระทรวงแรงงานจะประสานรัฐบาลอิสราเอลและบริษัทนายหน้าจัดหางานต่างๆ เมื่อเหตุการณ์สงบให้กลับไปทำงานในตำแหน่งเดิม พร้อมฝากถึงครอบครัว เมื่อติดต่อโทรศัพท์หรือติดต่อไม่ได้อย่าเพิ่งตกใจ เพราะการสื่อสารถูกตัดขาด บางพื้นที่ติดต่อได้ บางพื้นที่ติดต่อไม่ได้ เมื่อติดต่อได้เจ้าหน้าที่จะมีการประสานกลับมาที่ครอบครัว